สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาดูนะคะเทปผีดุนะคะเพราะว่าเป็นผู้กำกับแบบ จากจูออนนะคะ เป็นผู้กำกับเดียวกับหนังเรื่องจูออนนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
สามคนมาคนละสองคน
วันนี้มาดูสามคนนะคะ
คนละแม่ ยังเลยสิมันคนให้ไอ้พันเอามาให้สามเหรอ
ก็ เดี๋ยวเป็นไงนะคะจะมีรีวิวให้ดูนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวการแสดงความคิดเห็นของเรานะคะ ตอนภาพยนตร์ ญี่ปุ่นนะคะเรื่องเทปผีดุนะคะ จะมีสถานีวิทยุแห่งหนึ่งนะก็ได้เข้าไปรื้อของนะคะที่แฟนคลับส่งมาให้นะในนั้นก็จะมีเทปคาสเซ็ตนะคะ ซึ่งส่งมาแล้วประมาณสามสิบปีเขาบอกโอ้โหไม่เคยมารื้อไอ้ตรงนี้ดูเลยตอนนี้แบบอยู่ดีๆก็มารื้อนะคะ เทปคาสเซ็ตเนี่ยส่งมาสามสิบปีอะนานขนาดไหนพนักงานนะคะที่เข้าไปรื้อเทปคาสเซ็ตนั้นอะใครได้ฟังเพลงในเทปคาสเซ็ตนั้นอะก็จะมีอาการแปลกๆมันไม่ใช่เพลงอะมันเป็นเสียงนะคะเขาบอกเสียงแห่งวิญญาณอะไรประมาณนี้ใครได้ฟังเสียงนี้ก็จะมีดังโดนมนต์สะกดนะคะนักแสดงนะคะก็จะเป็นบอยแบนด์แห่งญี่ปุ่นนะคะที่แบบโอ้โหบอยแบนด์แบบปังๆหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะจุดขายน่าจะอยู่ที่บอยแบนด์กรุ๊ปนี้นะคะแล้วพอบอยแบนด์กรุ๊ปนี้นะคะได้ฟังเสียงแห่งวิญญาณตรงนี้นะคะก็จะ เหมือนโดนมนต์สะกดและหายตัวไปทีละคนสองคนนะคะก็มีนักสืบตำรวจอะไรเงี้ยก็มาช่วยกันสืบหานะคะว่าบอยแบนด์ กรุ๊ปเนี่ยหายไปไหนกันแล้วเรื่องมันก็ไม่ง่ายเพราะว่ามันเป็นคดีที่แบบว่าผ่านมาสามสิบปีนะต้องไปรื้อค้นหากันใหม่ไปถึงโรงเรียนของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ส่งเทปคาสเซ็ตนี้มาเพื่อไปสืบเรื่องราวต่างๆนานานะคะก็จะมีอะไรแบบหลอนๆบ้างนะคะตามสไตล์แบบผู้กำกับเดียวกับจูออนนะก็จะมีแบบ งงๆหลอนๆหลอกๆคนดูนะคะสไตล์หนังญี่ปุ่นก็จะเป็นหลอนๆหลอกๆประมาณนี้แหละฉากที่น่ากลัวน่าจะเป็นฉากที่ดึงเชือกที่บันไดบ้านนะคะ แล้วก็มีฉากโดดตึกอะไรประมาณนี้อืมแล้วก็มีฉากที่ทำหาหนังสือนะคะที่ตู้ไปรษณีย์นะคะแบบ เหมือนหัวจะหายไปอ่ะเหมือนหัวโดนตู้ไปรษณีย์หนีบนะแล้วก็เลือดเต็มตัวเลยสยดสยองสั่นประสาทอ๋อ น่ากลัวจริงๆซึ่งก็ไม่ใช่แนวคนหน้าใสๆอย่าง Popklin ที่จะไปดูเลยนะคะแต่นี้ไปตามไปตามหลานนะหลานอยากไปดูก็ไปดูเป็นเพื่อนหลานนะก็เลยแบบโอ้ความจริงก็ไม่ชอบดูเท่าไหร่นะหนังเขย่าขวัญสั่นประสาทนี่เดี๋ยวนอนหลับไม่ได้นะคะแบบมันจะหลอน ช่วงนี้นะคะก็เป็นใกล้จะวันฮาโลวีนนะคะก็เลยมีหนังผีออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเทปผีดุนะคะ Popklin ได้ดูเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะแต่ว่ามารีวิวช้าเพราะว่ามีสบายอยู่นะคะ ก็เลยเพิ่งจะมารีวิวนะคะ พอมารีวิววันนี้นะ ก็เป็นวันที่ สามสิบ ตุลาแล้วนะคะ ก็ Happy วันฮาโลวีนด้วยนะคะ โอเคสำหรับหนังเรื่องเทปผีดุนะ Popklin ให้สามคะแนนนะสามคะแนนเต็มห้าคะแนนนะ ที่ให้สามคะแนนนะ เพราะว่า ฉากน่ากลัวมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ส่วนมากก็ จะเน้นไปที่บอยแบนด์มากกว่า มันก็หลอนๆดีเหมือนกัน อืมสามคะแนนแหละดีแล้วแหละ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เออ มันไม่หลอนขนาดไหน หรือมันหลอนขนาดไหนก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะ ที่โรงภาพยนตร์นะคะ เพราะว่ากำลังฉายอยู่นะ เพิ่งจะเข้ามาไม่นานนี้เองนะ ไปหารับชมกันได้ตามสะดวกตามสบายเลย